Đi ui ah, đi ui, oui, oui, ui ui, à, đi, oui, ah, đi, ah, đi, ah, đi, đi, ui, oui, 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 à, โอ้ยเข้ามาเอ้าไม่ปิดเขาทำไมเบลืองไฟเก๋ยเปิดไปดิมืดเออนี่แหละอ๋อห้องของเล่นของลูกไม่เปิดเหรอ

ใช่ใช่ก็บ้าแล้วเดี๋ยวนะดีอันนี้เหรอนี่เหรอมันคือคำว่าอะไรวะพาร์ทเวิร์ดเดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวต้องกดคลิกวะไม่ใช่ต้องไขรหัสผ่านเหรออ้าวนี่ถูกเจอแล้วเจอแล้วอ๋อ over right แต่ว่าอะไรวะอ่านี่ต่อต่อเนี่ๆๆนี่ง อ๋อมันายอันนี้เกมหลังมันเริ่มง่ายขึ้นป่าวะโอ๋อเป็นเขายิ้มไม่ได้อหไม่ได้อเนี่ยนี่นี่นี่นึกออกแล้วยิ้มยิ้มยิ้มอ่าเฮ้ยเอ้าใครแฮกอ่ะ มากดอี E มากดอีเอ้าม tamam <iendo> ันจะมันจะโยกเล่นอุ ah, right, ้ยอุ oh, ้ยอะไรเนี่ยไม่ชอบเลยไปอีกเดียวว้าวอะไรวะเนี่ยอุ้ยเร้วเลิงโอ้โหบุบบูนบุบบูน <laughs> Liar! Rufus had picked me at the museum, museum and commissioned me for a special mission. I am the only one who can protect Rose from the dark of the universe. Well, we're also assigned to protect Rose <laughs> as her parents yeah. yeah. will. Stop, yeah. Stop lying! Your mission is to make her cry! We yeah. yeah. really need Hi. the Lockheed's. The bigger than better. Than the better. What evil planet are you from? แกเป็นปีศาจมาจากดาวหื้อดต้องติดอยู่ในนี้ตลอดชีวิตไปแล้วมันไปแล้วตลอดการเหรอมันเพิ่งพูดว่าตลอดการเหรอโอ้ยกอดโอ้กอมีกระหล่นจัง No one can hear you scream! Oh, what they say, Cody? Don't be stupid, we're not in space! What? What? where are we? Listen, Rose and I have played with her space toys so many times, I just need to find them! Oh! oh here they are. they are! Hey, Cody. Try this on. Oh, snug. Oh. <laughs> <Wow. laughs> wow. it works! What are you doing? Oh, cosmic inflation. The inflation theory behind the big bang. What? Just stop it! Just turn it off. Wow! Amazing. Now, let me back to normal. get out of here or not? Then we need to use cosmic inflation. And... What are you talking about? Hey, how? Now. Now. This? Oh. Wow. ว้าวแม่แม่มแลเก่งยังไงเก่งมานานอยู่แล้วโกดี้แล้วแล้วแล้วูไปดังนี้แหละูต้อพูปหาไอะไงอะอย่างไงวะเนี่ ก็ต้องไม่มีแรงเหรอีต้องดึงนี้ลงมาต้องทำยังไงวะเอ้าแช่ว่าจะเดินได้ทุกที่เหรอเี๋นวนะเดินวัดวัดอ๋อมันเดินได้แค่เจ้านั่นแสงนั่นนะเหรออะไรของมึงวะเนี่ย มเราถือกูกูไปจับแต่แล้วมันไม่มีแรงอะ่ะท่านไม่ไดอ่ะไปขึ้นไปไหมเนี่ยได้แค่เนี่ยอ๋อเนี่ย <c oughs> เีอ๋อไอ้ขุนเดี๋ยวเอาเดี๋ยวสิบเอา้าวเข้าไปละวย่ๆเ,เอาไปเอาไปทำอะไรเปิดไปแล้วเริ่มใหม่เหรอ,อ,อแหวนแหวนตัวจิว๋วจิ๋วอีก เดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนเพื่อนโอเคอ่ะทำอะไรวะเนี่ยโอ้โหกูกูเวียนหัวบ้างอ๋อดีไงมีที่กลับอยู่เอาไปแกงไว้กันเ,เดี๋ยวเดี๋ยวมันที่เดิมดีกว่าไม่เชื่อวะมันนี่ไม่ใช่กูหันผิดกูหันผินดกูหันผิดอ๋อ๋อโอเคกูเบื่อแล้วกลับหัวไปกลับหัวบ้านี่ย ไม่เกมอีกแล้วตัวอะไรม่ไ้เออโอเคอ่ะเฮ้ยแบตเตอรี่นี่ต้องอา่านอ๋อดาทาโอเคอ๋อว้าวนี่บ้านลูกของเราเนี้ยไม่ใช่ อ๋ออ oh oh, yeah. ๋อเป็นแบบไอ้นี่เหรอเขาเรียกอะไรนะเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่กดช้างกดค้างไอ้น้ำถ่วงเหรอไอ้น้ำถ่วงนี่แหละต้องไปดูไหนอ่ะของเมืองฝั่งนู้นเอาฮะแล้วกูจะเข้าไปยังไงอ่ะนี่แหละ นี่มันมีวาร์ปอะไรอยูอ่เนี่ยอุ้ยอ๋อน,นี่ไงตบวาร์ปเข้าประตูไงใช่ไหมไม่ใช่ใชตบทิ้งเวลาบาสเอาเข้าไปดิเอ้ยนี่ไงไปแล้วอะไรอะอ่ะมันเฮ้ยนี่นมันไอ้ที่จับแล้วเป็นสายฟ้นานาีนา่หว่นานี่ไงเอ้ย โอเคอันนี้อันนี้ของใครวะของมึงปะใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวเกูต้องไปมันตัวใหญ่ดันดิดันดิโอเคอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไม้ไม้เอามาลักก่อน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 เลยเดี๋ยวดิโอเคไปยบายวันนี้อ่ะ Ờ ờ Ơ Ơ Ủy Đi đi Tông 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 à uh, uh, à à uh, Ờ, <laughs> oh, uh, <laughs> rồi đó Ăn Ờ, mồi Ờ Núi Núi, thẳng xuống Núi Ờ Ờ Ơ Ơ, mà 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 Ơ, không? Ờ, ờ, đây là đây Ờ, ờ, đây là đây Bé Ờ

อ่แล้วจะต้องไปทางไหนวะอ้าวใช่เหรอใช่ใช่เอ,อ้ยไปดันหานดันหานปอะไรวะเนี่ยโอ้โหต้องกลับไปเฮ้ยเดแต่เอา,อา วามาแล้วเหรอดีจังไปมันอย่างซูปงปปเปอร์แมนโอ้ย one p o r t a down two to go ไปต่อไปอันนี้อะไรอีกสามอันเลยเหรอนี่นี่จะต้องเราต้องไขประตูสามามันโอ้โหต่อไปคืออะไรอีกูเนี่ยอ่าคนละข้างไหมคนละข้างเลยกัน เอ้แมนไม่ใช่นี่นี่มันต้องไปไอ้กลมๆนู้นหรือเปล่ามันมีสองข้างไม่ใช่เหรอเฮ้ยใช่มเฮ้ยมีเจ็มเจบกินไม่ได้กิน้นนนนูนูอ ตัวที่เดินไม่เห็นโอ๊ยอันนี้มันของซีนี้ของของมึงหมดเลยเนี่ยอ่าโอ้ยเฮ้ยเฮ้นี่นี่นี่มานี่ไงดีดดีดลูกบอลนี้เข้าไปหานู่นแน่เลยนี่ไงไม่ใช่ไหมใช่เหรอวะอ๋อนี่นี่ดูแล้วละเดี๋ยวต้องปิ้งอ่ะ มาตอนนี้ก็ตอนนี้ก่อนอะไปเวียงเวียงไปนูน่นนู่นเวียงไปชนสวยแล้วก็เวียงรุ่นนี้ไปทางนูนง้นทางนู้นทางนู้นไม่ใช่ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ามทาม่ทางนู้นอะทางนู้นแ่ะทางนี้กูหันหน้าเออทางนั้นแหละทางนั้นแหละเออแล้วก็อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ to get there? it. Working on Give me me up อะไรไปเนี่ยอันนี้ต้องหาทางให้มึงเข้ามาก่อนใช่ไหมยังก็ต้องไปทางนี้โอ้ยกูเปิดหัวมึงอย่ามองกูจอกูดิอะไรเนี่ยมึงอยู่ฝั่งไหนวะอ๋อนี่บันไดเหรอบันไดเหรอนี่นี่นี่ อ่ะโอเคอ่ะรอดไปเนี่ยวไปไม่ใช่อไแต่บ้าเอา้เอาถึงไหนแล้วอ่ะอางนี้ก่อนเด้อเด้อเด้ออุ้ยเอาไปเอาไปาเอาไปแรงกันแรงกันแรง,งอันนี้อโอเคพี่มาสวยดันในนั้นรอเลยดันดันฐานล่วงลวง,ล,วง,ล,วงล่งวงเริ่มใหม่ สวยมาเป็เลยแจ๋วโอเคดีมากว้าวนี่โ้โ Alright just one portal left เฮสุดท้ายสีเขียวเออใช่นั่นแหละไปโอ้โห Ong oh, cái. Okay. That was intense. Ooh, ooh, nè, ooh, ooh. Ok. Hey, Space Lady. How's it hanging? getting. Ah, okay. right. okay, dạ. <laughs> I'm alright. <gonna laughs> <laughs> อุ้ยอุ้ยตอนเลยเรียบร้อยอุ้ยทำไมกูไม่เกิดอ่ะไอยบัสนั่ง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 อาเอออ่าโอเคผกูกูกับหัวเล่นยากอยู่คนเดียวเนี่ยนั่นนะเอ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องต้องยังไงวะเนี่ย ไม่ใช่ไม่ใช่แม่มึงมึงก็ต้องต้องโดดตรงอย่างงี้อันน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 ี้โว้ยอันนี้โว้ยอ้าวโอเคไม่เหลืออ่ะเออโอเคตัวเฮ้ยโอ้โหแรงเยอะขนาดนี้ใช่เหรอวะเอ่อเดินไม่ได้แล้วอ๋อนั่งนั่งนั่งโอเคอ๋อวิมอรไม่เห็นเล่นตัวกุยบ้านเราอะไรโอเคโอเคไปไปไป hàm không? đôi đây nha nè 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 đợi, đợi đợi đợi. đợi, đợi, à, à nè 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 phòng nè à, phòng nè 1. nè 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 โอเคอ๋อโอเคยังไงวะเนี่ยตื่อหัวเริ่มตื้อเออนอนครบเดี๋ยนะลงไปดิลงไปดิอ๋ออะไมึงไปเยอะดิมึงไปเยอะดิเดี๋ยวกูไป À, bye ôi chú <laughs> okay, hoa. Ho, ho. Boy, ok, uh. à, ôi, <laughs> khác, uh, ok, ok, Hoa, hoa, ok, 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 à à ok, đã, ok, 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 Không được, ขอเมื่อกูทำไมครัไม่ใช่เจอมันต้องมีอะไรกับอันนี้อ้าวอ๋อโอเคโอ้แรงเยอะจังวะเดี๋ยวแล้วกูไปไงบ้านเดี๋ยวอ่ะแล้วกูไปไงเออได้ไหมกระทุ้งอ๋อนี่มีเล็กมีเล็ก แล้วมันจะเป็นอ๋อโไม่เห็นเลยอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวยโยนมายนมโยนมายโยนมาโยนได้ไหมอ๋อโอเคไปดูละอ่ไปเดี๋ยวโทรดูโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอเคปุ๊บอ่าหอนมาหอนมาตามมาตามมาเอออ่าโอเค โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยอ่าเอาชิบหายเอ้ยโอเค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 มันเดิมมอนเดิมมันเดิมเอ้ยเจ้าที่คืออะไรวะเนี่ยอะไรแบบนี้เกียร์โอเคอ่าได้ไหมซุบโอเค อ่ะโอ้โหเหลือแล้วโอเคเหลือไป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 ต่อทานไปต่อทานไปต่อทานโอ,อ้ยไปเยอะถึงอ่ะกดเออโอเคโอ้ยเออจะบ้าโอ้ยกลัวหัวทำไมวันนี้มันไม่ตัดไฮไลท์ให้กูวะอ่าโอเค เ้ยถึงไม่ดีเฮ้ยคนฝั hey, ang, ่งคนคนฝั่งคนฮะเอาคนเรานี่เหรอดันอะไรเข้ามาฮะฮะฮะอ๋อ oh. <c oughs> เปิดไอ้น,น้ำท่วมไอ้ชั้นนี่จะจะแบอบกแล้วว่ามีประตูอีกอะ<า>นี่มาสนกุกไม่ใช่ความสนกุก <c oughs> Fo มันย okay? uh ังไม่มีวิญญาณจะล็อกกันเลยเด็ไอ้ตันร่วมมือกันบลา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 หล่อเลยครบสี่ชั่วโมงบอส ร่วมมือกันสิบอยจะร่วมมืออะไรกันนะกระด่าวเนี่ยเคลื่อนล่อเต่อนเข๋ฮ้ยต้องลงะอีกพี่ไม่อยู่พี่มีอันนี้เราผ่านแล้วโอ้ออ๋อสามประตู ภารกิจดาวนี้น่าจะอีกยาวเนาะก็เดี๋ยวมาตอ่อทานหน้าแล้วกันนะครับโอเคจุนครับ